สวัสดีค่ะทุกท่าน ในนามบริษัท JCK Hospitality จำกัดมหาชน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมเพื่อให้ข้อมูลกับนักลงทุน ผู้ถือหุ้น และผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ กรณีหลักทรัพย์ของบริษัทขึ้นเครื่องหมาย C การประชุมในวันนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด 3 ท่านนะคะ ท่านแรก นายโชติวิทย์ เตชะอุบล ดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารค่ะ ท่านที่สอง นางรัชนี ศิวเวช ดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารค่ะ และดิฉัน นางรัฐาทิพย์ อภิโชติกร ดำรงตำแหน่งผู้บริหารฝ่ายควบคุมการเงินและรักษาการเลขานุการบริษัท ซึ่งรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในวันนี้นะคะ ลำดับต่อมาดิฉันขอเริ่มการบรรยายในหัวข้อสรุปความคืบหน้าและแนวทางแก้ไขค่ะ ตามที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ขึ้นเครื่องหมาย C บนหลักทรัพย์ของบริษัทนั้น อันเนื่องมาจากส่วนของผู้ถือหุ้นน้อยกว่า 50% ของทุนชำระแล้วนะคะ ณ วันที่ 30 กันยายน ทุนจดทะเบียนของบริษัทอยู่ที่ 203 ล้านนะคะ แบ่งเป็นทุนชำระแล้ว 192 ล้าน และปัจจุบันส่วนของผู้ถือหุ้นณวันที่ 30 กันยายนคงเหลือที่ 31 ล้านนะคะ ซึ่งเข้าเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ในการขึ้นเครื่องหมาย C ค่ะ ต่อมาขออธิบายในส่วนของรายได้นะคะ สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะคะ สถานการณ์ทางการเมือง และการชะลอตัวของทางเศรษฐกิจในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อยอดขายของบริษัทเป็นอย่างมาก จะเห็นว่าในเดือนกันยายนยอดขายของบริษัทอยู่ที่ 70 ล้านนะคะ เมื่อเทียบจากยอดขายในปี 2562 ลดลง 52 ล้าน คิดเป็น 42% นะคะ แต่ในขณะเดียวกันจะเห็นว่ายอดขายมีการปรับตัวดีขึ้นจากช่วงโควิดนะคะซึ่งเดิมในเดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิด ยอดขายอยู่ที่ 87% นะคะ ต่อมามิถุนายนหลังจากที่ทางรัฐบาลให้เปิดร้านกลับมาให้เปิดร้านอาหารนะคะบริษัทมียอดขายอยู่ที่ 51% ซึ่งจะเห็นว่ามันลดลงอยู่ที่ 40% นะคะ ในขณะเดียวกัน จากมิถุนา ขึ้นมาเดือนกรกฎานะคะ ยอดขายเพิ่มขึ้นจาก 50 เป็น 60 ล้านและเป็นสัญญาณที่ดีว่าปัจจุบันยอดขายอยู่ที่70 ล้านก็คือเป็นเทรนด์ในการเพิ่มขึ้นของรายได้นะคะ สำหรับแนวทางในการเพิ่มรายได้ของบริษัทนะคะ อย่างแรกเราคงเน้นที่ประสิทธิภาพทั้งในเรื่องของอาหารและก็เรื่องของบริการนะคะในการพัฒนาเมนูอาหารเพิ่มความหลากหลายของอาหารนะคะโดยที่เน้นคุณภาพความใส่ใจในลูกค้าแล้วก็มีความสะอาดภายในร้านที่เราพยายามเน้นนะคะ ต่อมานะคะบริษัทคงเพิ่มผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของซอสนะคะซึ่งปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างพัฒนาสูตรน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มบาร์บีคิวนะคะแล้วก็มีตัวของกิมจิซึ่งน้ำจิ้มสุกี้และน้ำจิ้มบาร์บีคิวเป็นที่ต้องการของตลาดบริษัทจึงคิดว่าบริษัทสามารถทำรายได้จากกลุ่มซอสได้นะคะ ในปี 2021 บริษัทตั้งเป้ารายได้จากกลุ่มซอสอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านค่ะ ต่อมาในเรื่องของ Marketing นะคะบริษัทพยายามเน้นการสื่อสารเพื่อทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความคุ้มค่าเมื่อลูกค้าเดินเข้ามาทานอาหารภายในร้านนะคะ ซึ่งปัจจุบันทางแบรนด์นะคะมีการจัดเซตเป็น à la carte เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับลูกค้าอย่างเช่นถ้าลูกค้าต้องการไม่ต้องการทานบุฟเฟ่ทางบริษัทเราจะมีเซตเป็น à la carte เริ่มต้นที่ราคา 99 บาทซึ่งก็จะแบ่งเป็นเซตหมูหรือเซตเนื้อตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของบาร์ hot dish ที่ทางบริษัทพยายามเน้นให้เข้ากับเทศกาลต่างๆอย่างเช่นเทศกาลปีใหม่ทางบริษัทจะเพิ่มในลายอาหารของอิตาเลียนนะคะเข้าไป ขอสรุปความคืบหน้าในการแก้ไขเครื่องหมาย C นะคะ ในไตรมาส 3 ในต้นทุนขายนะคะบริษัทพยายามควบคุมไม่ให้เกิน 42% นะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายพนักงานบริษัทพยายามบริหารจัดการค่าใช้จ่ายพนักงานจากเดิมในไตรมาส 1ค่าใช้จ่ายพนักงานอยู่ที่83ล้านนะคะในไตรมาส 3เราพยายามควบคุมให้อยู่ที่44ล้านนะคะในส่วนของค่าเช่าพื้นที่บริษัทพยายามควบคุมไม่ให้เกิน 18% ของยอดรายได้นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าในไตรมาส 3บริษัทมีการบริหารเงินสดให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นโดยที่ในไตรมาส 3นะคะ EBITDA ของบริษัทบวกอยู่ที่10ล้านนะคะในขณะเดียวกันไตรมาส 1ติดลบอยู่ที่39ล้านค่ะ สุดท้ายนะคะบริษัทมีผลขาดทุนสุทธิในไตรมาส 3อยู่ที่7ล้านนะคะซึ่งลดลงจากไตรมาส 1ค่ะไตรมาส 1เราขาดทุนอยู่ที่63ล้านนะคะไตรมาส 3ขาดทุน7ล้านลดลงประมาณ50ล้านค่ะ จากที่เรียนมานะคะบริษัทคาดว่าในอนาคตบริษัทจะมีผลประกอบการที่ดีขึ้นตามลำดับค่ะ ขอบคุณค่ะ ในส่วนของคำถาม นะคะ สุดท้ายต้องขอขอบคุณทางทีมงานตลาดหลักทรัพย์นะคะทุกท่านที่ช่วยให้การประชุมในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสองท่านต้องขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ